สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาแชร์ 3 เคล็ดลับวิธีการล้างองุ่นให้สะอาดใสไร้คราบขาวนะคะ ปกติเวลาที่เราซื้อองุ่นมานะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีคราบขาวๆอยู่บนผลองุ่นนะคะ จริงๆแล้วคราบพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ได้มีอันตรายนะคะ เราจะเรียกมันว่ายีสต์นั่นเองนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่จริงๆแล้วคือป้องกันแมลง แล้วก็ช่วยคงสภาพของเปลือกองุ่นให้อยู่ได้นาน แต่ว่ามันจะทำให้เวลาเรานำมาทานไม่น่าทานนั่นเอง วันนี้เราก็เลยจะมี 3 เคล็ดลับวิธีในการล้างคราบขาวๆนี่ให้สะอาดใสกิ้งน่าทานมาฝากค่ะ เราก็มาเริ่มจากการตัดองุ่นให้เป็นพวงเล็กๆนะคะ อันนี้เพื่อสะดวกในการนำมาล้างทำความสะอาดนั่นเองนะคะ ตัดออกเป็นพวงเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ เวลาที่เราหยิบไปล้างทำความสะอาดก็จะง่ายขึ้นนะคะ มาดูที่วิธีแรกกันนะคะ วิธีแรกนี้เราจะใช้น้ำสะอาด 1 ลิตรนะคะ แล้วสิ่งที่เราจะนำมาล้างทำความสะอาดองุ่นนั่นก็คือเบกกิ้งโซดานั่นเองค่ะ อัตราส่วนนะคะ น้ำสะอาด 1 ลิตร เราก็จะใช้เบกกิ้งโซดา 1-2 ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปได้เลย คนให้ละลายเข้ากันนะคะ เมื่อละลายเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำผลองุ่นใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะแช่เขาไว้แบบนี้ครึ่งชั่วโมงค่ะ นี้เรามาดูวิธีที่2กันนะคะ วิธีที่2เราจะใช้แป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวโพดเราก็ใช้ในอัตราส่วนน้ำ1ลิตรต่อแป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เขาละลายเข้ากันเลยค่ะ พอดูว่าเขาละลายเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้นำผลองุ่นลงแช่ได้เลย นี่นะคะ วิธีนี้ก็จะทำให้เราได้องุ่นที่ออกมาใสกิ้งน่าทานเหมือนกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะแช่เขาไว้แบบนี้ครึ่งชั่วโมงเช่นเดียวกันนะคะ คราวนี้เรามาดูวิธีที่3กันนะคะ วิธีนี้ก็จะได้องุ่นที่สะอาดใสกิ้งเหมือนกัน เราก็จะใช้ยาสีฟันเนี่ยแหละค่ะ ยาสีฟันให้เราบีบความยาวประมาณ1นิ้วนะคะ อันนี้พอดีเป็นหลอดเล็กนะ ก็เลยต้องบีบเป็น 2 เท่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหลอดทั่วไปปกติ ก็ใช้ที่ความยาว 1 นิ้วเสร็จแล้วก็ให้เราคนเขาให้ละลายนะคะ ยาสีฟันจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ ให้ที่บ้านเรามียี่ห้อไหน ก็ใช้ยี่ห้อนั้นได้เลยนะคะ พยายามคนให้เขาละลายเข้ากันดีก่อนนะคะ โดยอัตราส่วนที่ใช้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือต่อน้ำ1 ลิตรเช่นเดียวกันค่ะ พอดูว่าเข้ากันดีแล้วแบบนี้ก็ให้เรานำองุ่นลงแช่ได้เลยนะคะ เราก็จะแช่เขาไว้แบบนี้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะและตอนนี้ก็ครบเวลา 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันนี้ก็คือแช่ด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ อันนี้แช่ด้วยแป้งข้าวโพด และอันสุดท้ายอันนี้แช่ด้วยยาสีฟันค่ะ ตอนนี้นะคะคราบขาวๆก็เริ่มหลุดออกไปแล้วนะคะ เนี่ยจะเห็นว่าองุ่นของเราใสขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็นำทั้ง 3 วิธีไปล้างทำความสะอาดกันค่ะ ก็ให้เรานำองุ่นนะคะ มาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าธรรมดานะคะ ล้างไปเลยสัก 2-3 น้ำนะคะ เพื่อให้เขาสะอาด นี่นะคะ เวลาล้างเนี่ยสำคัญมากๆ ก็คือให้เราเอามือขูดเบาๆนะคะ ถูไปเลยตรงคราบขาวๆเนี่ยจะเห็นว่ามันจะหลุดออกง่ายมากนะคะ แบบนี้ก็จะทำให้เราได้องุ่นที่ใสสะอาดน่าทานค่ะ เนี่ยขูดออกให้หมดนะคะ เห็นไหมจะเห็นว่าเราถูออกได้ง่ายมากเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเห็นเลยว่าเราได้องุ่นที่ใสสะอาดมากเลยนะคะ น่าทานสุดๆ คราบขาวๆที่มีอยู่ก็จะหายออกไปแทบจะหมดแล้วเลยนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำเลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่2ที่เราใช้เป็นแป้งข้าวโพดนะ ก็ให้เราเทออกนะคะ เสร็จแล้วก็นำองุ่นล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าเหมือนเดิม สัก 2-3 น้ำนะคะ เพื่อให้คราบเขาหลุดออกนั่นเองค่ะ แล้วอย่างที่บอกนะคะ สำคัญที่สุดก็คือให้เราช่วยเขานิดนึงเนี่ยเอามือถูเบาๆแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นเลยว่าคราบที่เกาะอยู่บนผลองุ่นหลุดออกอย่างง่ายดายนะคะ และเราก็จะได้ผลองุ่นที่ใสสะอาดแบบนี้เลยค่ะ และนี่นะคะวิธีที่3ค่ะ ก็คือเราแช่ในยาสีฟันนะ ก็จะเห็นนะคะว่าใสสะอาดเหมือนเหมือนกันเลย ทั้ง3วิธีนี้นะคะ ก็จะให้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกันเลย ใครถนัดใช้วิธีไหนนะคะ ก็ใช้วิธีนั้นเลย หรือว่าบ้านใครมีเฉพาะเบกกิ้งโซดาก็ใช้วิธีที่1บ้านใครมีแต่ยาสีฟันก็ใช้เป็นยาสีฟันก็ได้นะคะ วิธีล้างก็เช่นเดียวกัน ก็ให้เราค่อยๆถูนะคะ ในส่วนที่เขายังมีคราบขาวๆ ถูเขาเบาๆนะคะ นิดเดียวเขาก็ออกหมดแล้วค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็น 3 เคล็ดลับวิธีการล้างองุ่นให้ใสไร้คราบขาว น่าทานนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้องุ่นที่ใสกิ้งเลยนะคะ แล้วก็สามารถทานได้ปราศจากเชื้อโรค ตอนนี้สามารถทานได้เลยนะคะ นำเข้าตู้เย็นอร่อยมากๆค่ะ อย่าลืมลองทำกันนะคะ